สวัสดีฮะท่านผู้ชมวันนี้มีของมาส่งนะครับเป็นเรือยางนะครับผมสั่งไปประมาณสองอาทิตย์แล้วจนจะหมดฤดูการตกหมึกแล้วครับ วันนี้เราก็มาของเพิ่งมาเราก็จะมาประกอบดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นเรือยางนะครับขนาดความยาวสองเมตรแปดสิบเซนนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะประกอบดูนะครับประกอบครั้งแรกเลยนะครับ ประกอบกันยังไงต้องไปชมกันนะครับ กล่องแรกฮะเป็นอะไร นี่หมวกแถมหมวกมาด้วยครับ หมวก Snakehead เปลี่ยนนะครับ รอหมวกไอ้นี่เป็นหมวก Fishing นะครับนี่เป็นหมวก Snakehead นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ล้อนะครับ ตัวนี้ก็ที่ใส่ คันเบ็ดนะครับ กล่องนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นพื้นเรือนะครับแกะดูก่อน ตัวนี้เป็นฝูง ฝูงเรือยาง ฝูงเรือยางนะครับสองเมตรแปดสิบ กระเป๋า กระเป๋ามาด้วยครับ ไม้พาย ที่นั่ง ตัวสูบลม ตัวเรือตัวนี้สั่งสีไอ ผมสั่งสีเทาไปนะครับมันไม่มีสีเทาเขาก็เลยเปลี่ยนสีแดงมาให้นะครับ สีแดงแรงฤทธิ์ ตัวนี้ก็เป็น กาวนะครับกาวไว้ซ่อมเรือเวลาโดเรือนะครับ ให้ที่ปิดมาด้วยแล้วก็คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ วันก่อนผมก็ไปดูครับแผ่นละ สองพัน วอนครับเนี่ย อุปกรณ์ตกปลาอยู่บนเรืออยู่ร้านค้าใกล้บ้านเยอะครับ ไม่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  แกะกล่อง ตัวนี้กันบาด กันเรือบาดไอ้ที่ใส่ ล้อนะฮะ เดี๋ยวเราจะประกอบดูนะครับ ครั้งแรกเลยครับ ของการประกอบเรือของผมนะฮะ นี่สูบแค่นี้พอครับ ไม่ต้องสูบ ให้มันแน่นมากนะครับ ไม่ต้องสูบเต็มนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่พื้นก่อนนะครับ แล้วก็กระดูกงูนะครับ ถ้าเราสูบแน่นไปมันจะใส่ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ ตัวเรือไม่ต้องสูบแน่นมากนะครับ เดี๋ยวมันจะใส่พื้นไม่ได้นะครับ นี่เราก็ใส่เดี๋ยวเราจะสูบลมต่อนะครับ กรอบล้อก็พยายามหัน ล้อออกด้านนอกนะครับ อย่าเอาเข้าด้านในนะครับ เรียบร้อย สองเมตรแปดสิบเซนครับ เรือลำนี้ ซื้อมาล้านสาม หนึ่งล้านสามแสนบอลนะครับ เงินสด ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามหมื่นกว่าบาทครับ เก็บสี่หมื่นนะครับ ส่วนตัวเครื่องก็นู่นครับ ด้านหลังครับ เป็นเครื่อง สี่จุดเก้า แรงนะครับ ตอนนี้ยังไม่อัพนะครับ อนาคตอาจจะอัพเป็น สิบห้า แรงก็ได้ครับ แต่ ขอศึกษากฎหมายเกาหลีก่อนนะครับ ว่าเขาให้กำหนดเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ไม่มีใบขับขี่เรือนะครับ พร้อมลุยหมายไหนก็ได้ในเกาหลีครับ